การคลอดบุตรตามธรรมชาติในสมัยก่อนมีหลายกรณีที่เกิดอันตรายต่อแม่และบุตรจึงมีวิธีการผ่าคลอดบุตรทางหน้าท้องขึ้นซึ่งการผ่าคลอดบุตรโดยแพทย์ชาวไทยสำเร็จเป็นครั้งแรกที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาขีดความสามารถอย่างไม่หยุดยั้งทีมสูตินรีแพทย์จึงร่วมกันทุ่มเทเพื่อสานฝันให้แก่ผู้มีบุตรยากด้วยการค้นคว้าวิจัยพัฒนาการทดลองเพื่อให้กำเนิดเด็กหลอดแก้วขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าจนประสบความสำเร็จและเป็นต้นแบบให้แก่วงการแพทย์ไทยอย่างกว้างขวาง
ก็ยอมรับว่ายาก แม้แต่ต่างประเทศในขณะนั้นก็ยังไม่มีต้นแบบ เราไม่มีอะไรสักอย่างแม้แต่ห้อง คือต้องทำเองด้วยมือทุกอย่างหมด เรียนผิดเรียนถูกจากหนู มันเกิดความมั่นใจขึ้น คิดว่าเราควรจะทำในคน เราก็ให้ใช้กระบวนการเดิม เธอก็ตั้งท้องคืนวันที่ 14 ต่อที่ 15 สิงหา 2530 เด็กก็หนักประมาณจำได้ 2,400 หรือ 2,500 คงไม่ลืมแน่ เป็นเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นประทับใจ แล้วมันมีหลายๆอย่างปนกันในขณะนั้น
คือแต่งงานมา 5-6 ปี แล้วก็ไม่มีลูกทางทีมหมอก็เลยแนะนำให้ลองทำเป็นเด็กหลอดแก้วดู แล้วก็ทำครั้งเดียวก็ประสบผลสำเร็จเลย เป็นทีมที่ทำงานแบบเสียสละจริง ๆ ค่ะ เพื่อคนที่ไม่มีลูกให้ประสบผลสำเร็จ ได้รับความร่วมมือจากคุณหมอได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีมากเลยค่ะ
การเติมเต็มความฝันให้แก่ครอบครัวผู้มีบุตรยากนี้เป็นความมุ่งหวังที่จะทำให้ครอบครัวมีความสุขสมบูรณ์และมีส่วนในการสร้างบุคลากรที่มีคุณค่าของประเทศชาติขึ้นมาอีกคนหนึ่ง